คิดจะพักงานสักแป๊บ ต้องมีการเงินที่มั่นคงก่อน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ iSay Sayhi รายการที่จะเปลี่ยนเรื่องเงินเป็นเรื่องง่าย และเปลี่ยนความกลัวเรื่องอนาคต ให้กลายเป็นพลังในการวางแผนชีวิต และขณะนี้ท่านกำลังอยู่กับรุ้งพิมพ์สุดา ปางวิภาศค่ะ ช่วงกลางปีหลายคนอาจรู้สึกนอยๆเรื่องงาน เริ่มอยากหา challenge ใหม่ๆ และเข้าใจดีว่าแต่ละคนมีเป้าหมายชีวิตที่แตกต่างกันออกไป บวกกับสถานการณ์แวดล้อมที่บ่อยครั้งมีเหตุผลให้ต้องย้ายงานหรือเปลี่ยนงานใหม่ แต่ในการพักงานระยะสั้นหรือที่เรียกว่า Mini Retirement กำลังนิยมในกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่รู้สึกหมดไฟ เพื่อหยุดพักเติมไฟเติมพลัง โดยสิ่งเหล่านั้นสำคัญคือต้องวางแผนการเงินให้รอบคอบค่ะ หากต้องการเก็บเงินสำรองเพื่อกรณีที่จะลาออกจากงานแล้วยังหางานใหม่ไม่ได้ จำเป็นต้องมีเงินเก็บสำรองเอาไว้ใช้จ่าย ช่วงที่ยังไม่มีรายได้ ควรเฉลี่ยค่าใช้จ่ายจำเป็นแต่ละเดือนแล้วคูณ 3 เข้าไปนะคะ หรือพูดง่ายๆคือรายจ่ายคงที่แต่ละเดือนเท่าไหร่ก็คูณด้วย 3 นั่นเองค่ะ เท่ากับเราต้องมีเงินเก็บส่วนนี้ให้สามารถอยู่ได้อย่างน้อย 6 เดือน โดยไม่ต้องเดือดร้อนเงินเก็บในส่วนอื่นๆค่ะ Mini Retirement คือการหยุดพักจากการทำงานชั่วคราว อาจจะสัก 1-3 เดือน เพื่อไปใช้ชีวิตแบบที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยว พัฒนาทักษะใหม่ หรือเพียงพักผ่อนอยู่บ้าน เรียกง่ายๆว่าเป็นการทดลองเกษียณ เพื่อออกแบบและทดลองใช้ชีวิตหลังเกษียณของเราว่าจะเป็นแบบไหนค่ะ ซึ่งจุดสำคัญคือการวางแผนกลับไปทำงานภายหลัง ทำไมคนหลายคนอยากลอง Mini Retirement สิ่งแรกเลยค่ะ ลด burnout การทำงานติดกันยาวนาน โดยไม่มีเวลาพัก สามารถทำให้คนทำงานหลายคนหมดไฟได้ ดังนั้นการทำ Mini Retirement อาจช่วยเติมไฟและได้หลุดจากชีวิตประจำวันแบบเดิมๆด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ ได้ลองใช้ชีวิตแบบที่อยากเป็น หลายคนอาจคิดว่ายามเกษียณอยากลองปลูกผักอยู่บ้าน แต่พอลองใช้ชีวิตแบบนั้นจริงๆ อาจรู้สึกเหงาเกินไป หรือคิดว่าไม่เหมาะกับเราก็ได้ ดังนั้นการทดลองใช้ชีวิตเกษียณแบบสั้น ช่วยให้เราปรับแผนชีวิตให้ตรงกับความจริงมากขึ้นด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ ทำให้เข้าใจเรื่องการเงินในช่วงวัยเกษียณได้ง่าย การพักงานระยะสั้นแบบไม่มีรายได้ จะช่วยให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนว่า หากเกษียณแล้วรายได้หายไป เราจะต้องวางแผนการเงินอย่างไร ต้องใช้เงินเดือนละเท่าไหร่ หรือต้องลดรายจ่ายอะไรบ้าง เพื่อเก็บเงินให้เพียงพอต่อการพักในช่วงเกษียณจริงๆค่ะ 3 คำแนะนำสำหรับคนอยากเริ่มต้น Mini Retirement ค่ะ 1. ออมเงินให้เพียงพอ เพื่อป้องกันความเสี่ยงทางการเงิน คำนวณให้ดีว่าเงินออมมีพอใช้ไปกับช่วงพักงานหรือเปล่า เคล็ดลับคือควรเบิกเพิ่มไปจากจำนวนเดิม 20% นะคะ 2. ค่ะ แยกเงินเกษียณระยะสั้นกับเกษียณจริงๆออกจากกันค่ะ โดยเงินส่วนนี้คือเงินที่จะใช้ในช่วงเวลาสั้นๆ ทำสิ่งที่อยากทำไม่ควรไปยุ่งกับเงินเก็บที่สำรองไว้ใช้ตอนเกษียณนะคะ 3. อย่าลืมหาหลักประกัน ประกันเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญที่ต้องคิดให้รอบคอบ เพื่อให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างไม่ขัดสนในช่วงที่หยุดพักงาน การได้หยุดพักระยะสั้นอาจฟังดูไกลตัว แต่จริงๆแล้วคือการลงทุนในตัวเอง เพื่อให้เราได้ลองใช้ชีวิตหลังเกษียณในแบบที่เราต้องการจริงๆค่ะ และจะทำให้มีแรงกลับมาทำงานเก็บเงินต่อไปได้อย่างมีพลังมากขึ้น พร้อมวางแผนทางการเงินให้ดีเพื่ออนาคตเกษียณที่มั่นคงกับประกันสะสมทรัพย์ AIA Saving Sure ประกันสะสมทรัพย์ยิ่งอยู่นานก็ยิ่งได้มากชัวร์ ส่งเบี้ยประกันเพียง 10 ปี ไม่ต้องกลัวจ่ายไม่ไหว รับเงินคืนรายปีแบบชัวร์ๆเป็นขั้นบันได 12-26% ตั้งแต่อายุ 60-98 ปี ยิ่งอยู่นานยิ่งได้มากค่ะ พิเศษกับเงินคืนแบบขั้นบันได 12-26% ยิ่งอยู่นานยิ่งได้มาก หากมีอายุ 99 ปีรับ 100% ของจำนวนเงินเอาประกันภัย รับผลประโยชน์รวมสูงสุด 820% ของจำนวนเงินเอาประกันภัย คุ้มครองถึง 99 ปี และสามารถแนบสัญญาเพิ่มเติมได้นะคะ ลดหย่อนภาษีสูงสุด 100,000 บาท หากสนใจทำประกัน AIA Saving Sure กดติดต่อกลับเพื่อกรอกแบบฟอร์มให้ตัวแทนแนะนำแบบประกันที่เหมาะสมกับคุณตามลิงก์ด้านล่างนะคะ ขอบคุณที่รับฟังรายการ iSay Sayhi แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า เพราะเราอยากเห็นคนไทยวางแผนการเงิน เพื่อยกระดับความมั่นคงทางการเงินให้มากขึ้น สวัสดีค่ะ